สวัสดีค่ะ นาง JO1 Official สวัสดีนะคะ สุผู้สุคนเด้อจ้า เป็นจั่งใดน้อ เป็นจั่งใดน้อ เมื่อวานนี่ไผหมานแน่น้อ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนาะ เป็นวันที่ 2 เนาะ เป็นวันที่ 2 เป็นวันจันทร์นะคะ ทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจนะคะ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนพร แล้วก็ FC ศิลปินนักร้องหมอลำสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ฝากบ้านหลังน้อยหลังนี้แน่เด้อค่ะ เป็นจั่งใดน้อ เมื่อวานนี่ผู้ใดหมานแน่น้อ <laughs> ทางนี้ก็คือเก่าคือเดิมเด้อจ้า ได้กินไข่ต้ม <laughs> ค่ะ เป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ FC สู่ผู้สู่คนคือสิหมานกันหลายเนาะ เพราะว่า <coughs> บางคนนะคะก็ เมื่อวานนี่อีหล่าเนาะขึ้นรถแห่เนาะ ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วแม่นบ่ ว่าอีหล่าขึ้นรถแห่ค่ะ รถของเสี่ยอาร์มเฮาเนาะ เป็นใด เป็นใด เสี่ยอาร์ม เสี่ยเอ็มนะคะ หมานบ่ หมานบ่ แล้วก็อีกเนาะค่ะ ป้ายแดง แดงจึ้งขึงเลยค่ะ ของบอสโจเราเป็นไงคะทุกคน หมานบ่เนาะ เห็นเพิ่นหมานหลายคนอยู่เด้จ้า <laughs> แฮงบอสโจของเฮานี่บ่แม่นธรรมดานะคะ สุผู้สุคน บอสโจนี่สุดยอดจริงๆนะคะเนาะ บอสโจของเรานี่คงจะถูกเยอะนะคะเนี่ย ดูสิ เยอะนะคะ นี่เยอะมากๆเลยค่ะ บอสโจเราค่ะเนาะ สุดยอดนะคะ บอสโจนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะคะทุกคน
94
นอกจากนี่ค่ะ นอกจากเป็นผู้บริหารที่เก่งนะคะมากด้วยความสามารถนะคะเนาะ
ป้ายแดงแล้วป้ายแดง
ยังเป็นอาจารย์ที่คอยบอกคอยสอนนักเรียนสุผู้สุคน
เอ้า 94 นี่ไง
ศิลปินนักร้องหมอลำในค่ายนะ ค่าย 1 และค่าย 2 เนาะ วง 1 และวง 2 ค่ะทุกคนเนาะ ก็ยังสุดยอดแล้วค่ะเนาะ ว่าสุดยอดแล้วยังมาปังเฮงๆปังๆอีกนะ นี่แหละ <coughs> บอสโจนะคะทุกคนเนาะ บอสโจนี่มีบุญนะคะทุกคน ทำไมถึงว่ามีบุญ ดูแลแม่อย่างดีค่ะ เนี่ยคือพระในบ้านค่ะ บอสโจเขาแบบสุดยอดจริงๆเนาะค่ะ แล้วก็นอกจากจะมาได้คนดีเข้ามาร่วมทัพร่วมทีม แล้วก็เป็นผู้บริหารที่ดี แล้วก็ที่สำคัญยังได้ศิลปินนักร้องหมอลำที่ดีนะคะ ที่มาอยู่ร่วมทัพร่วมทีมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็เฮงๆปังๆนะคะ บอสโจเราเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะทุกคนเนาะ และได้คู่ชีวิตที่ดีนั่นก็คือซ้อนุชของเราค่ะทุกคน ดูสิคะนี่ซ้อนุชก็เต็มที่เลยนะคะ ลอตเตอรี่เยอะมาก <laughs> ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคน เพราะว่าเขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สมคู่บุญคู่บารมีเนาะ ซ้อนุชเราค่ะทุกคน ก็เลยเฮงๆปังๆแบบนี้นะคะเนาะ <laughs> ค่ะ บอสโจของเราก็เฮงๆรวยๆปังๆ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ยิ่งกับลูกสาวออกงานคู่กันนะคะ โอ้ รวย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 ทั้งนั้นเลยค่ะ ลูกสาว ไอ้พ่อลูกคู่บุญนะคะทุกคน <laughs> ค่ะ ส่วนซ้อนุชของเรายอมรับซ้อนุชเก่งมากนะคะทุกคน ขนาด ท้องแล้วเนาะท้องโตแล้วค่ะซอนุชของเราก็ทำงานแบบสุดยอดจริงๆนะคะเนี่ยซอของเราค่ะไม่ใช่ธรรมดานะคะ <laughs> ค่ะ ชื่นชมนะคะชื่นชมชื่นชอบมากๆเลยค่ะคู่นี้ค่ะเนาะเป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญคู่บารมีจริงๆนะคะบอสโจกับซอนุชเนี่ยค่ะทุกคนบ้ามา <laughs> สำหรับนางนี่ค่ะนางชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบมานานได้แหละค่ะแต่ไม่ได้เคยออกมานะคะจนวันนี้แหละค่ะได้มีโอกาสได้ไปเรียนกับบอสโจถึงได้ออกมาขอบคุณมากๆนะคะบอสโจ ที่ให้โอกาสได้ออกมาพูดมาคุย <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะเนาะฝากสุผู้สุคนแหน่เด้อจ้าอยากให้ได้ครบ 1,000 ก่อนที่จะไปวันที่ 21 นี่ค่ะ วันที่ 21 ไอ้วันที่เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ค่ะ <laughs> อยากไปดูของจริงค่ะ ยังไม่เคยเจออีหลาน้อยจักเทื่อนะคะ ทุกคนแล้วก็ เห็นได้ข่าวว่ามีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอีกก็เลยอยากเจอค่ะ ขอบคุณนะคะทุก